วันนี้ถ้าหนูถามครูว่าครูขาหนูต้องอยู่ในอารมณ์ไหนหนูจึงจะประสบความสำเร็จเร็วยืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งค่ะและเช็คตัวเองได้เลยว่าเราสามารถที่จะอิ่มเต็มในหัวใจจนใจมันฟูอะเวลาทำอะไรแล้วใจมันฟูไปหมดเวลาเราอยู่ในภาวะฟูนะคะฟูมันจะเป็นยังไงครูอาการมันจะเบามันจะสบายมันจะรู้สึกว่ามันชิลมันง่ายอะมันง่ายมันมันเป็นเองนะถึงแม้เรื่องจริงอะไรยังไม่เกิดขึ้นก็ตามแต่เราชิลเราง่ายเราสบายไปหมดเลยอะ มันเกิดแบบนี้ครูเชื่อว่าเราเคยเกิดขึ้นแล้วจากการได้เรียนรู้กับครูสิตาตั้งแต่มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันจริงป่ะแต่ทีนี้เราจะสามารถรักษาอารมณ์แบบนั้นให้อยู่กับเราได้อย่างไรมันก็อยู่กับที่เรา create นี่แหละถ้าเราไม่มีการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เลยหนูยกตัวอย่างง่ายๆลูกหนูลองไปดูสิลูกเวลาคนคอมเมนต์กับครูครูขอบคุณตอนเช้ามีคนขอบคุณกับครูวันละกี่คน หนูขอบคุณร่างกายซ้ำซากทุกวันเลย ร่างกายต้องขอบคุณอยู่แล้วแต่มันต้องสร้างสรรค์ด้วยสมมติวันนี้ขอบคุณตั้งแต่หัวไป ไปปลายเท้าก็ต้องอีกวันหนึ่งจากปลายเท้าขึ้นเส้นผม จากวันหนึ่งอ่ะขอบคุณจากแกนกลางขยายไปขยายมาถือว่ามีความคิดเรื่องสร้างสรรค์ไหมใช่ค่ะมันกระตุ้นเซลล์สมองให้มันทำงานฮะไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณไม่อะไรเลยอะเอไอเอาง่ายอย่างเดียวมาท่องท่องท่องอย่างเดียวไม่เห็นผลหรอกค่ะโปรแกรมให้ตายอยู่ที่เดิม